จะบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่ย่าตั้งใจจะถ่าย vlog แบบจริงจังแล้ว เพราะว่าเราได้เลิกไปเที่ยวเกาหลีกันแล้วค่ะทุกคน หลังจากนี้ทุกคนก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศที่ย่าไปเที่ยวเกาหลีกันนะคะ ตอนนี้เรา ถึงสนามบินอินชอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแรกเลยนี่คือการมาเกาหลีครั้งแรกของเอญ่านะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหนาวมาก แล้วก็ตอนนี้ใส่เสื้อ นับชั้นไม่ถ้วน เพราะว่าประมาณ 4-5 ชั้นอยู่ในตัวแล้วตอนนี้ไปเราข้ามถนนกันดีกว่า เนี่ยคือภาพอีกฝั่งหนึ่ง คลีนคลีนค่ะ เย็นมาก อากาศ ถึงที่พักแล้วค่ะ อากาศไม่ไหวแล้ว ได้มาแล้ว ขนมปังเกลือ
ต้องกินเลย
กลิ่นหอมมากอ่ะ
ไปเร็วไปกิน
ร้านนี้ ชน อืม อืม
อย่างว่านนด้วย
อืม
เป็นไง
กินสดๆอร่อยกว่าอร่อยกว่าที่จะกลับแบบว่าเคยหิ้วกลับเมืองไทยไป
อืม
ไม่อร่อยเท่านี้
เรามาเริ่มใหม่กันเถอะกับกระทะเดิม มากฮะ
เมื่อกี้พูดว่าท้อแท้เหมือนเริ่มใหม่พอเอาเข้าปากคำแรกอร่อยเหรอ บอกว่าหมด
สรุปหมด ถึงเกาหลีแล้วค่ะ เรากำลังจะเข้าไปที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะไปแปลงร่าง เพราะว่าวันนี้ย่าได้ของฝากกลับบ้านมาด้วย
อ่าเอ้าได้เหรอ อ๋อ
นี่ไง
ไหน
กินข้าวอร่อยเกินค่ะ
เรียบร้อย
ซอสหกไม่รู้ตัวเลย ตอนนี้ก็คือเป็นช่วง festive นะคะ เป็นช่วงคริสต์มาสพอดีที่ย่ามาที่นี่ ก็โชคดีมากค่ะ นี่เป็น
แต่ เราถามคนขับรถอะที่คนที่เขามาส่งอะ
ว่า
เราถามว่าอะไรวะที่เกาหลีมีหิมะหรือยัง เขาบอกว่าตั้งแต่หนาวมาตกไปแค่ครั้งเดียว
โอ้
เรา
อยากเจอนะ
ใช่แล้วเราอะถามว่าคิดว่าตอนคิดว่าช่วงคริสต์มาสอะจะมีไหมเขาก็เปิดแบบพยากรณ์อากาศอะ บอกไม่มี
ไม่มี โอ
ทำไมคริสต์มาสไม่มีหิมะ
้ ขอให้มีหิมะ เราเดินมาก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปแล้วเพราะว่าอยากให้พี่ปีถือนานแล้ว ไปปุย
เรา
เจอกัน ร้านน่ารักมากทุกคน ตอนนี้เราอยู่ Blue Elephant ก็ถ้าเดินไปอีกนานก็น่าจะ เฮ้ย พี่กี้ เรามันก็เป็นแก๊งพระเอกได้อยู่นะเนี่ย ทุกคนคือหนาวมาก
น่ารักมาก
Superdry ใช่ไหมคะ
ได้ซุปเปอร์ได้
นั่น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  make you mine make you mine อันนั้นมัน super shy super shy ทางคูดู
ด้วย
ฮ่างฮ่างฮูฮูอืม
อร่อยไหม อุ้ยเสียงกรอบมาก
เออ
เออก๊อปไปเลย
บอกตรง
ขายดีมาก
อุ้ย มือแข็งแล้ว รอพี่ๆซื้อวาฟเฟิลกันอยู่นะคะ นี่เรากำลังมาถ่ายรูปกันนะคะ วันนี้ plan เราวันที่2คือ plan เยอะมากๆ ก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ ย่าจะเก็บบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุด บ๊ายบาย เดินก่อน หนาวมาก แล้วเราเด๋อจริงๆ เมื่อกี้เราบอกว่ามีแต่ไอดอลใช่ไหมคะ ตึกนี้คือตึก Coex ซึ่ง เรามาจากกังนัมมาลงอีก2สถานี แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าเด๋อเนี่ยคือไม่ได้กดอัด <laughs> ไม่ได้กดอัดอะไรเลย ซึ่งตอนนี้เรากำลัง ขึ้นไปที่เคทาวอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปตรง แกลเลอรี่ก่อน ห้องสมุดที่เขาชอบมาเช็คอินกัน แล้วก็เมื่อว่างแล้วเราจะไม่พลาด ตึกนี้คือแบบตึกเคทาวหรือเปล่า Atrium Space Vocal
อ๋อเขาบอกว่ามันต้องเป็นตึกนี้เพราะฉะนั้นมันน่าจะไม่ใช่ที่นี่ โอ้ไปดูน้องก่อน
เดี๋ยวจะให้ดูความน่ารักของที่นี่คือเขามีให้ออกแบบ เลือกแบบบัตรได้เลยทีมันนี่นะคะ
ใช่นี่ แล้วเราอาจจะไปดูอันอื่นหรือเปล่า
อันนี้เรากำลังมา ห้องสมุด Coex นะคะทุกคน น่ารักมากๆอ่ะ ห้องสมุด Coex
Starfield เหรอ
ใช่ เป็น Starfield
Starfield Library
Library Coex Mall นะคะ Yes sir.
เดี๋ยวเป็นแรปเปอร์เนาะ รู้ตัวก่อน เวลากินอะไรร้อนๆเนี่ย
อร่อย ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มดีหมด ได้ ชิ้นใหญ่มาก
อันนี้คือเราก็คือเอาลงไปจุ่มชีสเลยใช่ปะ
ชิมกัน
วางกินไส้กรอกนม
ขอบคุณครับ
ชีสในนั้น
เนาะมากิน
แต่ว่าจริงๆว่าร้อนไม่
นั่งเลย ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ไม่ลวกปาก
ชิมซุปก่อน อันนี้คือซุป
ชีสหอมโอ้ชีสหอมมาก
ซุนแด่
หอมมาก
เราธรรมดาถูกกินได้ไหม
ซุปซุนแดครั้งแรกที่กินอร่อยมาก
เราจะกินแล้วโตแล้ว
감사합니다.
ไหนนะ อ๋อ โยเกิร์ตเหรอ
อืม อืม อร่อยค่ะ ต่อแถวอยู่ค่ะทุกคน น่ากินมาก วันนี้เรามาแวะกันที่คาเฟ่ออนเนียนนะคะทุกคน อยู่แถวแถวสถานี อันกุกนะครับผม แล้วก็ อันนี้เรามานั่ง outside กันนะคะ นั่งข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวจะกินเป็นอาหารเช้าก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปเดินที่ Seongsu กับพระราชวัง เดี๋ยวอาจจะพาไปดูนะคะว่า Seongsu กับพระราชวังเป็นยังไงบ้างกับ first time ของเอนะคะ
มีทั้งมะเขือและมะเขือม่วง
มะเขือม่วงด้วย ไอ
<laughs>
ไม่มีคลิปไหนที่เอย่าจะกินได้แบบ
ราบรื่น
ราบรื่นอ่ะ ขนาด ASMR ยังทุลักทุเลเลย
นี่ที่มารอบสอง มาซ้ำรอบสองแต่ว่าดีเลิศ
ดีเลยแล้วก็มาอีก
พายย่ามากินด้วยใช่
ได้เรื่อยๆเลย เพราะมีหลายเมนูไงจะได้มากินเมนูอื่นๆบ้าง
จริง
ใช่
วันที่
วันนี้วันคริสต์มาส
ใช่วันที่เราตอนนี้เราถ่ายกันอยู่คือวันคริสต์มาส
ซึ่ง outfit ของเราวันนี้ข้างในเป็นสีแดง
ใช่ ที่มาลองที่ร้านรอบติดใจมาก
เริ่มจากกัน อืม
มันอร่อยยังไงไม่รู้อ่ะแต่ว่า มันจะมีกลิ่นแบบต้นหอมอ่ะ
หอม น่าชอบครีมชีสเขามากเลย
อืม
เป็นต้นหอมที่แบบ อร่อยอ่ะ เรากำลังจะกินชูครีมต่อ ขนมหวาน บอกเลยว่าน่ากินมาก น่าอีทสุดๆ
ทำได้แค่ที่เกาหลีนะคะการนั่งกลางแดดเพราะว่ามันหนาวค่ะ
ใช่ แดดเกาหลีก็คือโกงมาก
ใช่โกงมาก
แสงสวยมาก
แสงสวยเวอร์
ลอง
ราคาน่ารักเลยทุกคน มันน่ารักมากเลยอ่ะชิ้นละ6,000วอน 5,000 วอนอะไรอย่างเงี้ย
6,000 วอน 5,000 วอน
อืม
ดีมากทุกคนไม่ได้หวานมาก แต่ว่ากลิ่นแบบ เป็นครีมฮาเซลนัทแล้วก็มีถั่วด้วย
Merry Christmas.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에
เขาบอกว่าที่ย่าน Seongsu นี้นะคะ เป็นย่านโรงงานเก่า แล้วก็ได้มาครั้งแรกวันนี้เลย แต่ว่าร้านเยอะมาก คาเฟ่เยอะมาก ซึ่งวันนี้เป็นวันคริสต์มาสแบบของแท้แล้ว
현재 진행형.
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
วันสุดท้ายแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านคาเฟ่คอมเมอร์นะคะ
ใช่เลยใช่เลยจริงๆเราออกมาสักพักแล้วแต่ว่าเราร้านเปิด10 โมง
ใช่
เมื่อคืนก็คือไม่มีร้านไหนปิดตอนเช้าก็คือทุกร้านเปิดสายหมด
ทุกท่านเปิดสายเขาออกมาเฉลิมฉลองกัน ส่วนวันนี้น่าจะพักผ่อนแล้ว อันนี้คือเดินผ่านอะ เดินผ่านทุกวัน แต่ว่าร้านตอนกลางคืนคือสวยมาก เย้ทุกคนวันนี้เราได้กลับไทยแล้วค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะจะบอกว่าสนุกมากๆ ได้กินของอร่อยเยอะแยะเลย แล้วก็ได้สัมผัสกับอากาศหนาวติดลบด้วย ก็ สุดท้ายนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ เริ่มปีใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะ ปี 2025 เดี๋ยวย่าจะมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ